بسم الله الرحمن الرحيم.
الحمد لله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وخاتم النبي محمد وعلى آله وصحبه وذرياته أجمعين ครับท่านพี่น้องผู้ที่มีเกียรติเคารพรักยิ่งทุกท่าน ก็ เดือนซิลฮิจญะห์เนี่ย เป็นเดือนที่ ชุมนุมของอิบาดัต มากมาย ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้น วันเวลา ต่างๆค่ำคืนต่างๆเกิดขึ้น แล้ว พระองค์นั้นได้กำหนด ให้วันค่ำคืนเหล่านั้น เป็นวันเป็นค่ำคืนของพระองค์ จริงๆแล้วมันก็เป็นค่ำคืนของพระองค์ อยู่ทุกคืนทุกวันอยู่แล้ว แต่เมื่อพระองค์นั้น กำหนดวันนั้นคืนนั้นให้เป็นค่ำคืนของพระองค์แสดงว่ามันต้องมีอะไรพิเศษ ในค่ำคืนนั้นในเดือนนั้นในวันนั้น ก็ในเดือนซิลฮิจญะห์นี่แหละ เป็นเดือนที่เป็นประวัติศาสตร์ที่ย้อนอดีตให้เห็นต้นขั้ว แห่งการเสียสละที่มันเกิดเกิดขึ้นในอดีตกาล ที่ได้ปรากฏขึ้นจาก ประวัติของท่านนบีอิบราฮิมอะลัยฮิสสลาม และท่านนบีอิบราฮิมอะลัยฮิสสลาม เป็นต้นขั้วของสามศาสนา ที่อ้างว่า เรานั้นยึดแบบฉบับของท่านนบีอิบราฮิม ยิวก็อ้างที่มาของอิบราฮิมคริสต์ก็อ้างอิสลามก็อ้าง เพราะนบีอิบราฮิมนั้น เป็นบิดาของท่านนบีอิสฮาก อะลัยฮิสสลาม แล้วอิสฮากอะลัยฮิสสลามมีลูก ที่ชื่อว่าท่านนบียากูบหรือว่าอีกชื่อหนึ่งอิสราเอล ก็เผ่าชนชาติยิวก็มาจาก อิสราเอลก็คือท่านนบียากูบอะลัยฮิสสลามอิสราเอลแปลว่าบ่าวของอัลลอฮ์อิสราแปลว่าบ่าวอีลแปลว่าอัลลอฮ์ บ่าวของอัลลอฮ์ ดังนั้นแหละพี่น้อง เมื่อเรา ในเดือนนี้ ได้ยินคำว่ากุรบาน นะ สิ่งที่มันจะสะท้อนเข้ามาในสมองในจิตใจของเราก็คือ การทำกุรบานของท่านนบีอิบราฮิมอะลัยฮิสสลาม นะ คำว่ากุรบานในพี่น้องในรากศัพท์แปลว่าตะกัรรุบ ทำให้ใกล้ชิด เพราะเมื่อคนเราเสียสละ คนก็จะได้ใกล้ชิดถึงความสำเร็จนั้นๆไปไปตามเป้าหมายวัตถุประสงค์ที่เขาเสียสละเพื่อ ถ้าการเสียสละเพื่ออัลลอฮ์เขาก็จะได้พบอัลลอฮ์ ถ้าการเสียสละเขาเพื่อการงานหนึ่งการงานใดเขาจะได้บรรลุ จากการเสียสละถึงเป้าหมายของเขาในการงานนั้น และคำว่ากุรบานพี่น้องแปลว่าใกล้ชิด ใกล้ชิดต่ออัลลอฮ์เมื่อเขาเสียสละ แต่ตรงนี้เป็นหมายความว่าการพลีสัตว์ ในช่วงเวลาของ วันที่สิบซิลฮิจญะห์วันที่สิบเอ็ดซิลฮิจญะห์และวันที่สิบสองซิลฮิจญะห์ การทำกุรบานพี่น้องประวัติของมันพี่น้อง เมื่อเรา ที่เราเคยทราบนั้นก็คือ เมื่อท่านอิบราฮิมอะลัยฮิสสลาตุสสลามพี่น้องเป็นศาสนทูตองค์หนึ่ง ซึ่งที่ท่านนั้นถูกทดสอบมากมายก่ายกองกว่าบรรดาอัมบิยะห์และรอซูลอื่นๆนะครับ ท่านนั้นเป็นผู้ที่ถูกทดสอบมากที่สุด ในบรรดานบีต่างๆแต่ท่านก็ไม่เคยหลีกเลี่ยง แล้วก็พลาดพลั้งแล้วก็พ่ายแพ้ในการถูกทดสอบแต่ละครั้ง ท่านก็ได้รับชัยชนะเป็นที่หนึ่งมาตลอด และการทดสอบของอัลลอฮ์ ที่ได้เกิดขึ้นให้เกิดขึ้นกับตัวท่านนั้น เพื่อให้มันเป็นชีวประวัติ ให้บ่าวของอัลลอฮ์ที่จะมาในอนาคตอนาคตเนี่ยได้ทำการเรียนรู้รับรู้ศึกษาค้นคว้าและได้พัฒนา ตัวเองต่ออัลลอฮ์และให้เกิดการเสียสละในตัวเขาเกิดขึ้นในทุกเรื่อง จะไม่มีการหลีกเลี่ยงเมื่อคำสั่งของอัลลอฮ์มาแล้วสำหรับมุสลิมและพี่น้องเขาจะทำได้ทุกอย่างดังที่อิบราฮิมเคยทำมาแล้วถ้าอัลลอฮ์สั่งก็เป็นคำ เป็นคำสั่งสุดท้ายสำหรับคนมุสลิมและเป็นคำบัญชาที่สูงสุดแม้กระทั่งชีวิตก็ต้องพลีได้แม้กระทั่งทรัพย์สินก็ต้องพลีได้พี่น้องก็ได้เห็นเลยในอดีตการ บรรดาเหล่าซอฮาบะห์มักกะฮ์เป็นเมืองที่รักใคร่ต่อต่อพวกเขาเคยบ้านเกิดเมืองนอนของเขาใครบ้างไม่รักบ้านเกิดเมืองนอนเหมือนเรารักประเทศไทยเพราะเราเกิดในประเทศไทยเราก็ต้องรักประเทศของเราเป็นหลัก และการรักประเทศชาตินั้นพี่น้องเป็นส่วนหนึ่งของการศรัทธาที่สำคัญด้วย นะครับทุกคนเขาก็มีความรักในบ้านเกิดเมืองนอนของเขา แต่เมื่อท่านนบีสั่งให้เขาอพยพเขาก็เสียสละได้ทำการละทิ้งทรัพย์สมบัติทรัพย์สินทั้งหมด ได้พรากจากเขาหมดไปอยู่กับท่านนบีเพื่อพิทักษ์รักษาอีมานอันนี้ก็บ่งบอกให้เห็นว่าการเสียสละเพื่อรักษาอีมานนั้นสำหรับมุสลิมแล้วมุสลิมไม่มีวันที่จะหลีกเลี่ยง ไม่มีวันที่จะปัดมุสลิมจะยอมแลก ทุกอย่างเพื่อรักษาไว้ซึ่งคำสั่งของอัลลอฮ์และก็อีมานของเขา ดังนั้นแล้วอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ได้กล่าวไว้ในคัมภีร์อัลกุรอานว่า วะอิซิบตะลาอิบราฮีมร็อบบุฮุ บิกะลิมาติน จงรำลึกเถิดประชาชาติของท่านนบีมุฮัมมัด ครั้นเมื่อพระผู้เป็นเจ้าของอิบราฮิมนั้น ได้ทำการทดสอบอิบราฮิม ด้วยคำบัญชาต่างๆฟะอะตัมมะฮุนนะอิบราฮิมอะลัยฮิสสลามก็ได้ทำให้มันนั้น คำบัญชานั้นครบถ้วน ข้อทดสอบข้อสอบทุกอย่างได้ทำครบถ้วนหมดเมื่อได้ทำครบถ้วนแล้วพี่น้องสิ่งที่อัลลอฮ์ประทานให้ท่านนบีอิบราฮิมอะลัยฮิสสลามพระองค์ได้ตรัสว่ากาลอินนีจาอิลุกะลินนาซิอิมามะ อัลลอฮ์ได้กล่าวว่าแท้จริง แท้จริงแล้วข้าจะให้เจ้านั้นเป็นผู้นำมนุษยชาติ อิบราฮิมพี่น้องเป็นผู้นำมนุษยชาติอันเนื่องมาจากท่านได้เสียสละมาก กุรอานได้เล่าถึงคุณค่าของนบีอิบราฮิมไว้มากมายท่านนั้นพี่น้อง ได้ยึดหลักเอกภาพฮานิฟ ฮานิฟหมายถึงว่าโดดเดี่ยวเปลี่ยวดายไม่มีการชะริกต่ออัลลอฮ์อย่างเด็ดขาด นะครับท่านได้เผยแพร่หลักเตาฮีดและการยืนหยัดในศาสนาท่านแสดงให้เห็นแล้วว่าท่านเป็นหนึ่งนะครับ และอุมมัตยุคสุดท้ายพี่น้อง ก็ถูกสั่งให้ยึดแนวของนบีอิบราฮิมอะลัยฮิสสลามบรรดาอัมบียะห์หรือบรรดาศาสนทูตต่างๆพี่น้องก็ทราบดีว่าหนึ่งแสนสองหมื่นสี่พันกว่านาย นะในยุคสุดท้ายนี่อัลลอฮ์คัดเลือกท่านนบีอีสาอะลัยฮิสสลาม ให้ออกมาปรากฏก่อนที่จะเกิดวันกิยามะฮ์อันนี้ก็มีวิทยาปัญญาซ่อนอยู่มากมายซึ่งจะได้พูดให้ฟัง สักสุกดึกอินชาอัลลอฮ์ว่ามันมีวิทยาปัญญาอะไร แต่ อัลลอฮ์ได้คัดเลือกนบี อีสาอะลัยฮิสสลาม ให้มาปรากฏในยุคสุดท้ายมาปกครองโลกนี้นะครับ แล้วก็อัลลอฮ์ได้คัดเลือกแบบอย่างของอิบราฮิมอะลัยฮิสสลาม ให้กับอุมมัตของท่านนบีให้กับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเป็นอย่างมากก็จะบอกได้ว่าศาสนาอิสลามเป็นศาสนาที่สมบูรณ์ อิฐ ก้อนสุดท้ายที่ได้ถูกวางโดยโดยท่านนบีมุฮัมมัดนั้นถือว่ากระบวนการของท่านอัมบียะห์นั้นสิ้นสุดที่ท่านนบีมุฮัมมัดแล้วก็ได้สมบูรณ์ที่นั่น แต่ท่านนบียังได้กล่าวว่าในกุรอานที่อัลลอฮ์เล่าให้ฟังวัตตบะตุมิลละตุมิลละตะอาบาอิบราฮีมศาสนาอิสลามพี่น้องส่วนมากแล้ว เรื่องราวบทบัญญัติต่างๆนั้น จะเอาแบบอย่างของท่านนบีอิบราฮิมส่วนมากมาสู่การปฏิบัติจะเอาแบบอย่างของนบีอื่นมา ที่อัลลอฮ์ได้ให้เขามาสอน เอามาบ้างก็อัลลอฮ์ไม่ได้ทิ้งหมดแต่ไม่ได้เอามาทั้งหมดและไม่ได้เอามาส่วนมากแต่ที่ได้เอามาส่วนมาก ก็คือแบบฉบับของท่านนบีอิบราฮิมอะลัยฮิสสลาตุวัสสลาม นะครับดังเพราะอีกอย่างอิบราฮิมก็เป็นทวด ของบรรดาอัมบียะห์ทั้งหมดด้วย ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นะครับ พี่น้องอิบราฮิมถูกยกระดับที่พี่น้องฟังมาแล้วอัลลอฮ์ได้กล่าวว่าอินนีญาอิลุกะลินนาซีอิมามะ ข้าจะแต่งตั้งให้เจ้าในเป็นผู้นำของมนุษยชาติอันเนื่องมาจากท่านอิหม่ามเตบรีเราะห์มะตุลลาฮ์อะลัยฮิได้กล่าวว่าอิบราฮิมอะลัยฮิสสลามเนี่ย ถูกทดสอบหลายประการ นะครับถูกโยนลงในกองไฟแล้วก็ถูกสั่งให้ไปเชือดลูกอ่าแล้วก็ถูกสั่งให้ไปสร้าง บัยตุลลอฮ์แล้วก็ถูกสั่งให้ไปเดินทางอพยพจากแหล่งนี้ไปแหล่งนู้นท่านถูกทดสอบหลายอย่างอุลามะได้กล่าวว่าท่านนบีอิบราฮิมอะลัยฮิสสลามนั้นถูกทดสอบถึงสามสิบข้อบัญชาข้อบัญชาการ แต่ท่านก็ทำให้ลุล่วงไม่พลาดพลั้งแม้กระทั่งครั้งเดียวแต่สิ่งที่สำคัญพี่น้อง เมื่อท่านได้ทำการถูกแต่งตั้งให้เป็นนบีเป็นศาสนาทูตที่จะนำหลักการของอัลลอฮ์มาเผยแพร่ สิ่งแรกที่ท่านจะต้องเผชิญก็คือคนในครอบครัวของท่าน เพราะบิดาของท่านนั้นชื่ออาซัรเป็นนักบูชาเจวิตแล้วไม่ใช่แค่บูชาด้วยเป็นนักผลิตขายจำหน่ายด้วย นะและมีความสุดโต่งในเรื่องของเจวิตต่างๆอิบราฮิมอะลัยฮิสสลาตุวัสสลามพี่น้องก็สอนพ่อบอกพ่อว่าพ่ออย่าได้ทำการฝ่าฝืนผู้สร้างเพื่อไปเชื่อชัยฏานและชัยฏานนั้นเป็นศัตรูของอัลลอฮ์ผู้ทรงเมตตาให้จงปฏิบัติตามคำสั่งของอัลลอฮ์เถิดและฉันก็ไม่สามารถจะช่วยอะไรพ่อได้และพ่ออย่าไปเชื่อถือบูชาในสิ่งที่ มันไม่อำนวยประโยชน์ให้กับพ่อได้มันไม่สามารถได้ยินได้ไม่สามารถได้ฟังได้และไม่สามารถ ทำให้พ่อนั้นพ้นจากโทษใดๆได้ เมื่ออิบราฮิมเสนอหลักเตาฮีดแบบนี้ให้กับครอบครัวและกับพ่อพ่อก็มีความโกรธมากและบอกว่าเราได้กล่าวกับอิบราฮิมซึ่งกุรอานได้สาธยายเล่าว่าละอิลลัมตันตะฮีโออิบราฮิมหากเจ้าไม่หยุดยั้งในการเผยแพร่หลักการเอกภาพ ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาละอัรจุมันนะกะนะละอัรจุมันนะกะฉันก็จะขว้างระยำเจ้านี่ด้วยกับก้อนหิน นะครับเมื่อพ่อพูดแบบนี้วะยุรนีมายีมาลียะและเจ้าจงให้พ้นไปจากฉันตลอดไปไล่อิบราฮิมออกจากบ้าน นี่คือปัญหาที่ท่านเจอถามว่าพ่อไล่ลูกออกจากบ้านพ่อจะฆ่าลูกประกาศจะฆ่าลูกโดยที่ว่าไม่ฟังคำคำสั่งสอนของลูกที่จะเป็นศาสนทูตมันเป็นเรื่องทดสอบที่ใหญ่โตใครที่มีครอบครัวมีพ่อก็รู้ดีและพ่อบอกว่าถ้าไม่หยุดยั้งก็จะขว้างให้ตายกับก้อนหินนะครับอิบราฮิมเรียกก็กลับมา พ่อนะครับและก็ได้ขอดุอาให้กับพ่อระยะหนึ่งตราบใดที่อัลลอฮ์ยังไม่ลงคัมภีร์มาห้ามนะเมื่ออัลลอฮ์ห้ามท่านก็หยุดนะครับเพราะท่านได้สัญญาว่าจะทำ ขออภัยให้กับพ่อแม่ นะครับและหลังจากนั้นท่านท่านก็ได้ทำการเผยแพร่ ศาสนาของท่านนะครับให้กับมนุษยชาติและจนเรื่องของท่านนี่เข้าไปถึงวัง เข้าไปถึงว่าพระมหากษัตริย์นัมรุดก็มีความโกรธมากแล้วก็อิบราฮิมถูกเรียกเข้าไปในวังนะครับแล้วก็มีการคุยกับสนทนาคุยโต้กับนัมรุดพระมหากษัตริย์ซึ่งเป็นคนที่ซอเลมมากที่สุด เป็นคนที่กดขี่ประชาชาติมากที่สุดนะครับก็เมื่อเขาไม่สามารถที่จะโต้ตอบอิบราฮิมอะลัยฮิสสลามได้ในเรื่องในเรื่องหัวข้อกุรอานได้กล่าวว่า เมื่ออิบราฮิมได้กล่าวว่าร็อบบียัลลซียุฮยีวะยุมีตองค์อภิบาลของฉันพระเจ้าของฉันสามารถทำให้เป็นทำให้ตายได้ กาลอานะอุฮยีวะอุมีตเขาบอกว่าฉันก็ทำให้เป็นทำให้ตายได้ก็เรียกคนหนึ่งที่โทษประหารก็มาปล่อยให้เขาไปเรียกคนหนึ่งที่ไม่ใช่โทษประหารก็ฆ่าเขาบอกนี่ไงฉันก็ทำได้อิบราฮิมอะลัยฮิสสลามว่าอิบราฮิมร็อบบีอัลลซี พระเจ้าของฉันนั้น นำดวงอาทิตย์จากตะวันออกไปสู่ตะวันตก นะพระเจ้าของฉันนั้นดวงอาทิตย์นำนำดวงอาทิตย์ออกตะวันออกไปสู่ตะวันตกถ้าหากว่าเจ้ามีความสามารถก็นำให้ให้นำจากตะวันตกไปสู่ตะวันออกสิ นัมรุดก็คือไม่ไม่สามารถที่จะตอบโต้ด้วยเหตุด้วยผลได้ก็สั่งให้ประชาชาตินั้นรวมตัว เก็บฟืนกันไว้มาเป็นเดือนสะสมไว้พี่น้องความกว้างของไฟที่ได้ก่อนั้นอุลามะบอกว่ากว้างถึงสี่สิบวาและไฟที่จุดก่อเพื่อต้องการเผาอิบราฮิมนั้นสูงถึงแปดสิบวา นกก็ไม่สามารถบินผ่านได้เพราะความร้อนนกก็จะหล่นลงมาและโยนอิบราฮิมเข้าไปในกองไฟนั้นพี่น้องถึงสี่สิบวันพี่น้องเมื่ออิบราฮิมถูกทดสอบประเภทนี้พี่น้องจับโยนเข้ากองไฟแต่ท่านก็ยังยืนหยัดเรื่องของอัลลอฮ์นะครับท่านปกป้องเรื่องอีมานท่านปกป้องเรื่องอามานของท่านท่านไม่ได้เคยละทิ้งด้วยการทดสอบสิ่งเหล่านั้นพี่น้องวันนี้เราถูกทดสอบเล็กน้อย เราทิ้งอีมานทิ้งอามานทิ้งคำสั่ง แต่อัลลอฮ์ที่เล่าประวัติเหล่านี้ให้เราเห็นพี่น้องนั่นก็คือให้เรายืนหยัดแม้กระทั่งการทดสอบทุกอย่างที่มันจะเข้ามายืนเราก็ต้องยืนหยัดพี่น้อง แล้วก็มีบรรดามัคลุกสิ่งถูกสร้างต่างๆมาเสนอต่ออิบราฮิมว่าอิบราฮิมขอให้ฉันช่วยต้องการอะไรฉันช่วยบ้างช่วยบ้างอิบราฮิมอะลัยฮิสสลามบอกฉันไม่ต้องขอไม่ไม่ต้องการความช่วยเหลือจากใจฮัสบีอัลลอฮุวะนิอ์มัลวะกีลอัลลอฮ์เป็นที่เพียงพอและเป็นที่มอบหมายที่ดีที่สุดสำหรับฉัน พี่น้องเมื่ออิบราฮิมอะลัยฮิสสลามถูกโยนเข้ากองไฟที่สูงถึงสี่สิบวาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะอิบราฮิมยืนหยัดไม่ได้ขอความช่วยเหลือจากใครอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาซามีอุนพระองค์ทรงได้ยินบาซีรุนพระองค์ทรงเห็น พระองค์ก็ได้ตรัสกับไฟกุรอานได้แล้วว่ากุลนายานารุกูนีบัรดันวะสลามันโอ้ไฟเอ้ยนะเจ้าจงเย็นลงและให้ความปลอดภัยและความสงบแก่อิบราฮิมเถิดอัลลอฮ์ก็ทำให้ท่านนั้นพ้นจากวิกฤตพี่น้องเมื่อท่านอยู่ในอิรัก ในขณะนั้นท่านก็ถูกสั่งให้เดินทางไปปาเลสไตน์ปาเลสไตน์กับอิรักพี่น้องไกลมากนะเดินทางสมัยนั้นก็ไม่มีรถไม่มีเครื่องบินนะแต่เมื่ออยู่ที่นั่นปาเลสไตน์ได้ไม่นานท่านก็ได้ขอดุอาจากอัลลอฮ์ในวัยแปดสิบหกปีขอให้ได้มีลูกชายสักคนหนึ่งอัลลอฮ์ก็ให้ลูกชายในวัยที่ท่านอายุนั้นแปดสิบหกปี แต่เมื่อได้ลูกชายแล้วถูกสั่งให้เอาลูกกับเมียไปปล่อยทิ้งไว้ในหุบเขา ในหุบเขาที่ที่ที่ฮิญาซที่ซาอุดีอาระเบียปัจจุบันท่านก็เดินทางมาพาลูกนะครับพาลูกมาไว้ที่ในหุบเขาซึ่งกุรอานได้สาธยายเรื่องนี้ว่ารับบิอินนีอัสกันตุมินซุรริยตีบิวาดินฆอยริซีซรอินอินดะบัยติกัลมุฮัรรมะโอ้พระเจ้าของเราแท้จริงข้าพระองค์ได้ให้ลูกหลานของข้าพระองค์มาพำนักอยู่ที่ราบลุ่มโดยที่ไม่มีพืชผลอะไรฆอยริซีซรอินโดยที่ไม่มีพืชผลธัญญาธัญญาพืชอะไรต่างๆก็ไม่มีเอาลูกเอาเมียมาตั้งไว้เพราะปฏิบัติตามคำสั่งของอัลลอฮ์และในเวลาน้ำก็มาในซาฮาราในทะเลทรายที่ร้อนอ่อนร้อนแล้วมีสัตว์ร้าย แล้วก็มีคนปเนจรเดินทางที่ปล้น ปล้นคน นะครับแล้วน้ำก็ไม่มีอาหารก็ไม่มีตำรวจทหารก็ไม่มีบ้านเมืองก็ไม่ได้มีกฎหมายเอาลูกเอาเมียมาปล่อยทิ้งไว้ตรงนั้นพี่น้องเพราะคำสั่งของอัลลอฮ์ทดสอบว่า ลูกเมียสำคัญกว่าหรือว่าฉันสำคัญกว่าแต่อิบราฮิมพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าอัลลอฮ์นั้นสำคัญกว่า ดังนั้นแหละพี่น้อง เมื่ออิบราฮิมได้เอาลูกเมียมาตั้งไว้ที่นั่น แล้วก็ได้เดินออกจากไปโดยที่ไม่รีรอช้าอะไร แล้วก็ท่านหญิงฮาจิเราะห์รอฎิยัลลอฮุตะอาลาอันฮาพี่น้อง ก็ได้ถามว่า โอ้อิบราฮิมทิ้งเราไว้ที่นี่ทำไม ทิ้งเราทิ้งเราไว้แล้วหรือจะไปไหนอิบราฮิมไม่ตอบนะครับเดินไปข้างหน้าเรื่อยๆภรรยาบอกว่าเป็นคำสั่งของอัลลอฮ์ใช่ไหมพ่อ อิบราฮิมอะลัยฮิสสลามก็ตอบว่านะอัมใช่ ท่านหญิงฮาจิเราะห์ครอบครัวที่อบอุ่นพี่น้องครอบครัวพ่อมีศาสนาแม่มีศาสนาลูกมีศาสนาไม่ต้องกังวลว่าคำสั่งของอัลลอฮ์จะต้องถูกเชือดในบ้านของท่านคำสั่งของอัลลอฮ์จะต้องสูงสุดในบ้านของท่านในตัวของท่านเพราะท่านอบรมลูกเมียมาดีนะครับท่านหญิงฮาจิเราะห์รอฎิยัลลอฮุตะอาลาอันฮาก็เมื่อได้รับคำตอบว่าเป็นคำสั่งของอัลลอฮ์ท่านก็กล่าวว่าอิซันลายุฎอยยิอุนาอัลลอฮ์จะไม่ทำลายเราอย่างแน่นอน พี่น้องหลังจากนั้นท่านอิบราฮิมอะลัยฮิสสลามก็ได้เดินทางไปอัลลอฮ์สั่งให้ อัลลอฮ์สั่งให้ เมื่อกลับไปปาเลสไตน์พี่น้องหลายปีเมื่อลูกอายุครบสิบสามปีอัลลอฮ์ก็สั่งให้เดินทางมา มาเดินทางพี่น้องอาจจะฟังว่าเดินทางไปกอดลูกเดินทางไปจูบลูกเดินทางไปหวานฉ่ำกับลูกเดินทางไปแสดงความรักจากลูกที่ห่างไกลกันตั้งกาลเวลาหลายสิบปี ไม่ได้เจอหน้าลูกซื้อของขวัญไปให้ลูกถ้าเป็นเราพี่น้องจะกลับบ้านก็ต้องซื้อของขวัญต่างๆไปให้ลูกแต่อิบราฮิมพี่น้องถูกสั่งให้ถือมีดที่คมกริบที่สุดให้ไปหาลูกแล้วสั่งว่าเชือดลูกของเจ้าในฝัน อิบราฮิมก็งุนงงพี่น้อง เมื่อได้ฝันถึงสามวันก็มีความชัดเจนแล้วว่าเป็นคำสั่งของอัลลอฮ์ที่ต้องการให้ฉันนั้นไปเชือดลูกที่ฉันรักมากที่สุด พี่น้องเห็นแล้วคำสั่งของอัลลอฮ์ประวัติศาสตร์เหล่านี้พี่น้องมันเล่าให้มุสลิมบงมองเห็นถึงความว่าคำสั่งของอัลลอฮ์ต้องสำคัญกว่าทุกอย่าง คำสั่งของอัลลอฮ์ต้องยิ่งใหญ่กว่าทุกอย่างเพราะอัลลอฮ์เป็นองค์อภิบาลเองสากลโลกทั้งหลายคำสั่งของพระมหากษัตริย์ก็ต้องสำคัญสำหรับประชาชนสำคัญที่สุด จะบอกว่าไม่สำคัญไม่ได้ นะครับแต่คำสั่งของคนที่มีอีหม่านเขาที่มั่นใจว่าอัลลอฮ์เป็นองค์อภิบาลแห่งสากลโลกทั้งหลายพี่น้องคำสั่งของอัลลอฮ์ร็อบบุลอาลามีนย่อมสำคัญมากที่สุดนะครับอิบราฮิมก็ได้เอาลูกพี่น้องได้มาหาลูกเมื่อเจอลูกก็ขอลูกจากแม่ไป แล้วก็ไปทำการเชือดทำกุรบานนี่แหละครับพี่น้องประวัติกุรบานมันจึงเกิดขึ้นนะครับในเดือนนี้นะครับเวลามันก็ มากแล้วนะครับค่อยต่อกันในศุกร์หน้าและพี่น้องในค่ำคืนนี้นะครับในในเดือนซิลฮิญญะห์นี้เป็นเดือนที่ผมบอกแล้วว่าเดือนวันสำคัญมันเพราะอัลลอฮ์กำหนดให้สำคัญถ้าไม่กำหนดก็เป็นวันเดือนทั่วไปนะครับก็พี่น้องในในเดือนนี้เราทำอิบาดัตให้มากนะครับเราพยายามยึดหลักศาสนาแล้วก็คำนึงถึงหลักการเสียสละเพราะศาสนาที่อัลลอฮ์ให้เรามานั้นเป็นศาสนาส่วนมากที่นำมาจากท่านนบีอิบรอฮีมอะลัยฮิสสลามและศาสนาของอิบรอฮีมอะลัยฮิสสลามที่เอามาให้เรานั้นก็คือเป็นศาสนาแห่งการเสียสละ และการเสียสละนี้พี่น้องทุกอย่างจะนำมาซึ่งความสำเร็จและก็ความสมสมหวังดังนั้นพี่น้องในเดือนนี้เดือนซิลฮิญญะห์สิ่งที่เราต้องทำพี่น้องให้มากก็คืออยู่ในมัสยิดให้มากทำการซิกรุลลอฮ์ให้มากแล้วก็อ่านกุรอานให้มากแล้วก็อ่านซิกรุลลอฮ์ให้มากแล้วก็ทำฮัจญีในเดือนนี้ถ้ามีความสามารถแล้วก็ถือศีลอดนะครับทั้งเก้าวันแล้วก็การละหมาดนะฟิลให้มากๆแล้วก็การเชื่อทำกุรบานนะครับและการละหมาดในยามค่ำคืนหรือว่าศอลาตุลไลแล้วก็การทำทานบริจาคซอดาเกาะห์ต่างๆและการกล่าวตักบีรให้มากๆตลอดไม่ใช่กล่าวเฉพาะหลังละหมาดการกล่าวตักบีรหลังละหมาดอันนั้นเป็นวาญิบ แต่การกล่าวตักบีรทั่วไปไปไหนมาไหนเดินเหินในตลาดไปธุระก็กล่าวตักบีรเพราะมีปรากฏในรายงานว่าท่านอิบนุอุมัรรอฎิยัลลอฮุตะอาลาอันฮุนั้นท่านจะกล่าวตักบีรตลอดก็ทุกคนพยายามนะครับอินชาอัลลอฮ์